อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันเสาร์นะครับที่13สิงหาคมพ.ศ. 2565นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง50นะครับจะ2 โมงแล้วนี่ เอา โอ้โหเอา เพชรหน้าวังนะครับอันนี้ตัดแต่งเรียบร้อยแต่งรากเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยนะครับนี่ อยู่ในกระถางล้นๆ80นะครับจริงๆมันต้องไปขึ้นกระถางเมตรแล้วพอดีว่าวันนั้นพี่แหลมเอากระถางเมตรมา ตอน5 โมงนะไม้มันขึ้น4 โมงก็เลยไม่ยกแล้วครับก็คือทำแล้วก็แน่นๆหน่อยนะรากเลิกเลยก็ตัดออกนะครับจริงๆมันต้องไปอยู่อันนู้นนะครับ เนี่ย นะครับก็ท่านใดสนใจจะเอาไปทำต่อหน้าบ้านเนี่ยมันมีไม้ดิบเนี่ยมันมีไม้ดิบนะต้องเอาไปตัดแต่งนะต้องเอาไปตัดแต่งอย่างเงี้ยแต่ขึ้นกระถางเมตรได้ทุกต้นถ้าขึ้น80ก็จะเบียดเมียเนี่ยเล็กหน่อย เนี่ยใครที่สนใจเนี่ย แวะเข้ามาดูได้นะครับแวะเข้ามาดูได้บางโตมีไม้ดิบนะมีไม้ดิบยังไม่ขึ้นเนี่ยดูดิดูรากดูโขดนี่สีทองอย่างนี้นะ สีทองชัดเจน ดูรากดูโขดสีทองชัดเจนเนี่ยบางตัวก็วางไว้อย่างนี้แหละเพราะไม้มันเป็นไม้ดิบๆอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมไม้ยังไม่ได้ตัดแต่งอะไรก็จะแห้ง นะครับก็นี่ไม้ไม่ได้อัดปุ๋ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมีปัญหานี่ดูดิกิ่งก้านทรงนี่สวยมาก สีทองทองอย่างนี้นะครับไม้ดิบนะอันนี้ไม้ดิบนี่เต็มเลย เต็มเลยกระถางมาไม่ทันนะครับบางโตก็จะขายปล่อยออกไปก่อนนี่ นะครับ นี่บางโตขอต้นละ 6,000 พูดตรงๆบางโตขอต้นละ 6,000 ขอกำไรบางโตต้นละ 1,000 ค่าน้ำมันที่บางโตขึ้นไปรอบนึงค่าน้ำมัน 3,500 นะ 3,000 กว่าแหละตีว่า 3,500 ค่ากินด้วยเนาะ ค่าเดินทาง 3,500 นะเนี่ยบางโตก็ขอกำไรต้นละ 1,000 ละกันนี่บางโตขอต้นละ 6,000 เนี่ย นะครับต้นละ 6,000 ใหญ่มากเต็มกระถางเมตรขึ้นกระถางเมตรเถอะนะครับที่บางโตขึ้น80เพราะว่า ที่ร้านบางโตมันจำกัดนะนี่ขึ้น80ก็เนี่ยจะไม่พออยู่แล้วเนี่ยไอ้ได้กระถางเมตรมาก็คือกระถางเมตรอาจจะลงราชินีพันดอกกิ่งตอนสายคงประทานนี่มี2อันเนี่ยมี2กระถางนี่มีแค่นี้แล้วก็อันนั้นน่ะคือต้นนั้นน่ะมันใหญ่มันมีต้นใหญ่อยู่มากนะครับก็เนี่ยเอามีได้ลงเมตรอันเดียวแหละต้นเดียวเพราะว่ามันไม่พอแค่ว่ากระถาง อะไรอ่ะกระถางเมตรเนี่ยเอามาขึ้นเนี่ยขึ้นเพชรหน้าวังต้นหน้านี่ต้นหน้าแล้วก็ต้นหน้าร้านตรงนู้นก็เนี่ยอันนี้คือใหญ่จริงๆนี่คือใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็ มันจริงๆต้องขึ้นเมตร 20อ่ะเพราะว่ามันเต็มนะครับมันเต็มบางโตก็ คือ ต่อไปก็จะแบบใส่กระถางแค่นี้แหละไม่พอก็ตัดรากเอาเพราะว่ามันพอขึ้นกระถางใหญ่เนี่ยเมตร 20เมตร 50แล้วมันยกไม่ได้ลูกค้าอยากได้แต่ยกไม่ไหว5คนยังยกไม่ขึ้นเลยนะครับกระถางพี่แหลมเขาหนานี่กระถางเมตรไอ้กระถาง80นี่ต้องยก2คนถึง3คนนะยกคนเดียวไม่ขึ้นนะ ถ้ากระถางเมตรกระถาง80ถึงเมตรเนี่ยต้องยก2คน3คนเลยนะถึงจะยกไหว นะครับเพราะนั้นเนี่ยใครจะเอาเนี่ยใครจะเอาเพชรหน้าวังไม้สายเก่าซึ่งแบบ โอ้โหแต่ละต้นเนี่ยเกิน10ปี เกิน10ปีบางต้นนี่20ปีด้วยนะครับอันนี้พูดตรงๆนี่ก็เห็นกันเนี่ยแต่มันจะเนี่ยไม้มันเป็นไม้ดิบนะต้องเอามาแต่งนะต้องเอาไปแต่งนี่ใครที่ทำไม้เป็นก็ไม่มีปัญหาเนี่ย นะครับหรือใครจะให้บางโตแต่งให้ทำให้ก็ ขอค่าแต่งไม้เพิ่ม นะครับขอสัก200-300บางโตก็แต่งให้แล้ว นะครับขอสัก300อ่ะบางโตแต่งให้แล้วนะครับเนี่ยใครจะเอานี่ นะครับ ก็เนี่ยที่จริงอ่ะต้นนี้แทบไม่ต้องแต่งเลยเนี่ยแต่งไอ้ที่เนี่ยแต่งแค่นี้เนี่ยแต่งนิดเดียวอันนี้แต่งนิดเดียวนี่ทุกต้นนี่ คือทุกต้นนี่สมบูรณ์แบบเนี่ยที่เอาขึ้นก็แต่งนิดเดียวเท่านั้นนะแต่งนิดเดียวแต่งรากเยอะตัดรากที่เลยกระถางออกแค่นั้นเองเนี่ยอย่างต้นเนี้ยเนี่ย ดูดิ สวยมากสวยมาก สวยมากรากโป่งมาสวยมากเลยนี่ต้นนี้ นะครับเนี่ยก็ใหญ่ๆเห็นป่ะมันจะเกินอย่างนี้เนี่ยมันจะเกินกระถางนี่ต้องตัดออกนะครับนี่เต็ม80ทุกต้นเนี่ยเต็ม80มันจะเกินกระถาง มันจะเกินกระถางทั้งนั้นเนี่ยเห็นป่ะแน่นๆเลยนะครับแน่นๆเลยนะครับต้องตัดรากที่เกินออกนี่รากเกินๆนี่ต้องตัดออกเนี่ยลงเมตรมันจะพอดีเนี่ยใครที่จะเอาไม้บางโตไปเนี่ยก็คือเอาไปลงเมตรเถอะนะครับไอ้ที่บางโตที่80เพราะว่าที่บางโตมันมีจำกัดนี่ถ้าหากลงเมตรนี่ไม่มีที่เดินเลย นะครับเนี่ยลงเมตรก็จะเฉพาะราชินีพันดอกกิ่งตอนสายคงประทานนี่เท่านั้นถึงลงเมตรเพราะว่าพุ่มมันเกินนะครับเพราะมันอยู่ที่เดิมเขาอะเมตร20แต่บางโตมองว่ามันเมตรเดียวก็พอเนี่ยเห็นป่ะกระถางเมตรเนี่ยต้นมันใหญ่อันนี้รากเกินเลยนะตัดรากเลยตัดรากทั้งต้นเลยเนี่ยตัดรากแล้วก็เรียงใหม่ นะครับอันนี้ก็สวย เนี่ยอายุ20ปี20ปีกว่าข้างหน้าก็เหมือนกัน20ปีกว่า นะครับ ก็เนี่ยบางโตขายไม้ดิบอ่ะเดี๋ยวไปดูไม้ดิบกับเพลินเพลินเนี่ยเดินแล้วก็จะให้ดูเพลินไปหน่อยเนี่ยบางโตขายไม้ดิบเลย นี่ก็มีอันนี้2ต้นอันนี้บางโตก็จะทำ เอาไว้นะครับเพราะว่าราชินีกิ่งตอนสายของเมืองทานบางโตหมดแล้วเหลือแค่ต้นเอียงต้นเดียวก็เลยไปเอามาใหม่นะครับนี่มาจากต้นสายต้นขั้วต้นทางเลยนะครับ 100% นะครับนี่คือกิ่งจากต้นแม่มันเลยนะคือไม้ราชินีพันดอกกิ่งตอนสายคงประทานทุกต้นเนี่ยดีกรีมันคือต้นมาจากต้นแม่เลยไม่มีต้นลูกหรือไม่มาจากพันทางไม่แบบไปที่อื่นแล้วก็บอกว่าสายคงประทานไม่ใช่อันนี้บางโตไปถึงที่กำเนิดบางโตซื้อไม้แบบนี้แหละ นะครับที่กำเนิดต้นกำเนิดนะครับก็ไปเดินทางหน่อยแต่ว่ามันได้อะไรที่แท้ๆแล้วได้อะไรที่ซื้อไปแล้วไม่ต้องตะขิดตะขวงใจว่าใช่หรือเปล่า นะเพราะว่าเรื่องชวนชมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนคือใช่ไหมแท้ไหมจริงหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีข้อครหาพวกนี้แต่เนี่ยอย่างเพชรหน้าวังเนี่ยต้นกำเนิดก็อยู่ที่อำเภอคง นะครับอยู่ที่โคราชนะครับก็ไปเอามาบ้านต้นกำเนิดเขาเลยเนี่ยใครที่พอจะรู้ประวัติก็รู้นะว่าบางโตไปบ้านใครมานะครับนั่นแหละนะครับก็ไปเอามานี่แหละเนี่ยแหละเนี่ยคือต้นกำเนิดแหละแล้วก็ราชินีพันดอกกิ่งตอนสายคงประทานเนี่ยบางโตก็ไปเอามาจากที่ต้นกำเนิดแหละ นะครับอันนี้คือไม่พูดพร่ำทำเพลงไม้อาราบิคัมทุกต้นเนี่ยยักษ์ซาอุเนี่ย ยักษ์บ้านวัดเนี่ยบางโตไม้นี่ถูกส่งมาจากต้นกำเนิดทั้งนั้นนะไม่ใช่บางโตไปเอามาจากอีกที่นึงแล้วก็บอกว่าเป็นไม้จากอีกที่นึงแล้วก็บอกว่า แล้วก็บอกว่าโอ้ยแท้มาจากต้นไม่ใช่นะบางโตถูกส่งมาเลยเนี่ยอย่างยักษ์บ้านวัดนี่ของพี่อะไรเนี่ยเอามาจากอำเภอคงดูไปรษณีย์ก็ได้เดี๋ยวถ้าใครสงสัยก็จะให้มาดูเลยไปรษณีย์จะให้ดูเลยว่าบางโตส่งมาจากไหนนะครับยักษ์ซาอุเนี่ยของคุณเบียร์เนี่ยก็ถูกส่งมาจาก อำเภออะไรอ่ะอยู่โคราชอ่ะอำเภอพระ อะไร นั่นแหละอยู่ใกล้ๆอำเภอคงอ่ะบ้านอะไรนั่นน่ะอยู่ใกล้ๆกันแต่บางโตขึ้นไปบางโตไม่ได้แวะไปบ้านเขาเลยเพราะว่า บางโตมุ่งไปอีกที่หนึ่งเพราะว่าเราคุยกันอีกที่หนึ่งเพราะว่าไม่ได้แวะไปบ้านพี่อะไรสองท่านเลยที่ว่าบางโตซื้อไม้มานะครับเนี่ยยักษ์ซาอุอะไรพวกเนี้ยมาจากต้นกำเนิดทั้งนั้น ไม่มีแบบว่า เอามาจากราชบุรีแล้วก็บอกว่าเนี่ยมาจากอำเภอคงนะไม่ใช่บางโตจะ จริงๆอ่ะบางโตจะค้าขายจริงๆจริงๆเลยเนี่ยหน้าวังเพชรหน้าวัง ยักษ์ซาอุยักษ์บ้านวัดราชินีพันดอกกิ่งตอนสายคงประทานเนี่ย บางโตจะเอามาจากต้นกำเนิดนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้วางใจได้ว่าไม้มันถูกมาจากที่กำเนิดมันจริงๆไม่ใช่ว่ามามั่วนิ่มมาโมเมมาพูดเอาดีเอาหรูเอาสวยไม่บางโตจะไม่ถ้ามาจากที่ไหนบางโตจะบอกเนี่ยไม้ เนี่ย ไม้สีเนี่ยบางโตก็เอามาจากสวนที่ใหญ่ระดับประเทศแล้วกัน นะครับถ้าบอกไปก็อ๋อเนี่ยมาจาก สวนทรัพย์เจริญอันนี้เราก็พูดกันตรงไปตรงมาเนี่ยไม้เนี่ยบางโตจะซื้อมาทำมาเนี่ยสั่งเนี่ยมาจากสวนทรัพย์เจริญสวนไม้ระดับใหญ่ระดับประเทศอ่ะ เนี่ยบางโตก็เข้าอย่างนี้นะเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่อันไหนเราทำเองได้เราก็ทำอันไหนเราทำไม่ได้ลูกค้าเรียกร้องมาเราก็ซื้อนะครับไปเอาไปเลือกไปคัดนะครับเราบางโตจะเข้าไม่ใช่ร้านเล็กๆกระจิกกระจอก เข้าร้านระดับประเทศไปซื้อก็ต้องเอา400ใหญ่ไปมาทีเป็นหมื่นๆต้นก็เห็นกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าไม้บางโตจะโนเนมหรือว่าไปซื้อแล้วก็ว่ายได้อะไรมาก็ไม่รู้ไม้ทุกต้นจะถูกดูแลมาทุกต้นจะมาจากที่ต้นกำเนิดแล้วก็ทุกต้นเป็นไม้สมบูรณ์แข็งแรง นะครับเนี่ยอันนี้เล็กหน่อยอันนี้เล็กหน่อยบางโตก็ขายราคาเดียวกันหมดนะครับก็เลือกกันเอาเลยนะครับบางโตขายต้นละ 6,000 ครับขายเลยขายแบบนี้นะขายดิบๆอย่างนี้นะขายต้นละ 6,000 เนี่ย1 2 3 4 5เนี่ย6 5 30,000เนี่ยใครจะเอาหมดก็บางโตก็ขอ 30,000 30,000ขอค่าส่งต่างหากนะอันนี้บางโตขอพูดตรงๆก็คือขอกำไร หน่อยนึงเพราะว่าบอกว่าโอ้ยไม่เอากำไรเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกเนี่ยวิ่งไปเหนื่อยจะตายห่าขึ้นไม้ลงไม้โอ้ยขากลับนี่รถจะหล่นถนนตั้ง 2-3 รอบเพราะว่าฝนตกแล้วมันลื่นมากลงเขาใช่ไหมแล้ว400ใหญ่มันบรรทุกมาหนักอ่ะพอเบรกนิดนึงก็แถบางโตมานี่รถวิ่งแถซ้ายแถขวาเลยนะรถลงเขานี่พวกรถพ่วงรถอะไรนี่โอ้โหเขาเบากันเลยเรานี่ไม่ชินทางอ่ะเราคือไม่ใช่คนวิ่งต่างจังหวัดเราก็เหยียบเลยพอเบรกโอ้ยเบรกปื๊ด เราอะเหยียบเบรกแต่รถมันไม่เบรกกับเราอะมันออกข้างมันไปแถจะหล่นถนนกัน 2-3 รอบนะครับเพราะฝนมันตก นะครับฝนตกตลอด นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ค่าความเสี่ยง ความเสี่ยงคือบางโตไปเสี่ยงมาวิ่งบางโตก็ยอมรับบางโตไม่เคยเดินทางไปซื้อไม้ไกลๆหรอกนะครับส่งไปรษณีย์ทั้งนั้น นะครับแล้วก็บางโตไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางโตไม่โกหกบางโตค้าขายจริงๆใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางโตขอกำไรบางโตขอกำไรหน่อยนะครับแล้วก็บางโตก็ขอค่าส่งต่างหากนะเนี่ยบางโตขายต้นละ ขอ 6,000 นะครับเนี่ยใหญ่มากนี่ไปขึ้นเมตรได้เลยแล้วก็ไม้ลักษณะดีมากนะครับนี่เอาไปแต่งหน่อยนี่ก็ไม่ต้องแต่งอะไรแล้วลงใครไม่แต่งก็ได้นี่อ่ะเดี๋ยวจะบอกไม่แต่งก็เวอร์ไปนะครับเดี๋ยวจะบอกเลี้ยงไม้ไม่แต่งเลยมันก็ไม่ใช่คนเลี้ยงชวนชมเนี่ยตัดกิ่งเล็กๆนี่ออกเนี่ย ไอ้พวกอย่างเงี้ยเนี่ยตัดออกเท่านั้นเองรากนี่ลงปลูกเท่านี้เลยเนี่ยถ้าเขามาในดินเก่าเขาเนี่ยก็ลงเท่านี้เลยหรือจะไปซุยดินออกอีกหน่อยก็ได้แล้วเนี่ยรากอย่างเงี้ยตัดออกนะครับมีดคมๆตัดแล้วล้างด้วยน้ำประปาเนี่ยอย่างเงี้ยตัดออกนะครับนี่แล้วดูไม้ ถ้าพูดถึงว่านักมวยก็คือนักมวยเก๋าเวทีอ่ะ นักมวยแบบโอ้โหขึ้นชิงแชมป์ได้เลยอ่ะเพราะว่ามันโอ้โหเก๋ามากนะครับก็เห็นตัดกิ่งแล้วเห็นไหมเนื้อไม้หนามากไม้ไม่ได้อัดปุ๋ยใช้แต่ปุ๋ยคอกนี่เขาเลี้ยงชวนชมกันดั้งเดิมโบราณเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะเขาใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่ขี้ควายที่เขามีที่นั่นกัน แล้วไม้มันจะได้แบบนี้แล้วไม้เขาโตช้าโตช้าแต่แกร่งมีอายุเกิน10 ปีทั้งนั้น10 ปี15 ปี20 ปีแล้วผิว เนี่ยใครไม่เอาต้นนี้ก็ไม่เป็นไรใครไม่เอาต้นนี้บอกว่าเล็กไม่เอาไม่เป็นไรเนี่ย4ต้นนี้ใหญ่ๆเนี่ย นี่ ขอ 6,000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  ค่าส่งนี่ขอตั้งหากนะแต่ละต้นก็น่าจะมีค่าส่งต้นมี500หรือ600เนี่ยใหญ่หนักทุกต้นนี้ยกคนเดียวไม่ขึ้นนะบางโตบอกเลยนะครับยกคนเดียวไม่ขึ้นนะต้อง2คนหรือ3คนทั้งนั้นนะน้ำหนักเยอะนะครับเห็นมันตันๆเห็นมันอย่างนี้เหอะนะครับเพราะว่าไม้มันโตธรรมชาตินี่อันนี้ก็สวยมากอันนี้สวยมากเลยนะครับนี่ทุกต้นถ้าจะเบียดหน่อยก็กระถาง80เนี่ยอย่างที่บางโตใส่เนี่ยเบียดเลยลากเลยก็ตัดเอานะครับแต่ถ้าให้งามๆเลยต้องใส่กระถางเมตรนะครับเนี่ย ขอ 6,000 ชอบต้นไหนทักมานะครับนี่ขอ 6,000 แต่จริงๆแล้วบางโตพูดเลยนะไม่ต้องเลือกหรอก แม่งสวยทุกต้นนี่ดูขอ 6,000 นะครับนี่วันนี้บางโตไม่ได้ใช้ไมค์ลอยนะบางโตนึกอยากจะมาลงก็ลงเลยบางโตเดินมาก็ พี่แหลมทำกระถางไม่ทันอ่ะบางโตก็แบบ ทำยังไงดีว่าไม้กองอยู่อย่างนี้นานๆก็สงสารเขาคือไม่เป็นไรหรอกมันจะกองอย่างนี้เป็นปีก็ได้เพราะมันอยู่กับพื้นดินอันนี้พื้นดินไม่เป็นไรเดี๋ยวรากมันก็แทงลงไปแต่ว่าด้วยความที่บางโตก็อยากจะโชว์บางโตก็มีค่าใช้จ่ายอ่ะจะเอาเงินมากองอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับเนี่ย ใหญ่ขนาดเนี้ยเนี่ย ใส่กระถาง80แล้วแน่นเนี่ยอันนี้ทรงยาวๆนี่ใครไปใส่กระถางแบบทรงรีเนี่ยทรงรี80นี่ได้เลยอันเนี้ยมีลักษณะพิเศษคือกิ่งเขาละเอียดมากนี่ดู โอ้โหเนี่ยต้นนี้ที่บางโตซื้อนี่ถามว่าทำไมบางโตซื้อไม้เล็กด้วยเหรอต้นราคาเท่ากันทำไมต้องซื้อต้นเล็กนี่ดูดิ ดูข้อถี่ยิบเลย นะครับข้อถี่ยิบเลยแล้วต้นนี้ออกแนวรีเนี่ยต้นนี้หน้าไม้สวยมากคือเหมือนคนเล่นกล้ามอ่ะเบ่งกล้ามเลยอ่ะแล้วก็แบบกิ่งก้านไม่ยาวชะลูดนะไม่ย้วยไม่อะไรเลยนะคือเป็นกระจับเป็นกระจับกระเปาะกระเปาะกระเปาะอย่างนี้เลยเนี่ยรากนี่แต่ละเส้นนี่เป็นกระเปาะกระเปาะ คือต้นเนี่ยบางโตอยากใส่กระถางที่บางโตสั่งรอบใหม่ จริงๆตอนแรกบางโตว่าจะขึ้นก็อยากใส่กระถางใส่รอบใหม่เพราะสั่งกระถางพิเศษมาสำหรับต้นนี้โดยเฉพาะเป็นวงรี นะเป็นวงรีแล้วก็มีสี่เหลี่ยมด้วยเนี่ยอยากมากเลยเพราะว่ามันสวยมากนะครับก็เลยแบบ ยังไม่ได้ขึ้นนะครับแต่ต้องรออีกโอ้โหวันปลายเดือนต้นเดือนหน้ากว่าจะได้กระถางก็เลยแบบ <laughs> ไม้มันก็คาอยู่เยอะเนาะนะครับเนี่ยใครจะเอาเนี่ย ขอต้นละ 6,000 ใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนั้นแหละนะครับเนี่ยขอต้นละ 6,000 แต่เป็นไม้ดิบ เป็นไม้ดิบนะยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับไปทำเอานะครับขอต้นละ 6,000 ขอค่าส่งก็น่าจะเป็น500นะเนี่ย500เกินอ่ะแต่ขอ500ไว้ก่อนแล้วกันถ้ามันเกินบางตัวก็ขอเพิ่มนะบางตัวขอกำไรนิดเดียวนะครับเพราะว่าค้าขายกันจริงใจกันนะเพราะใครทำไม้ทำอะไรพวกเนี้ยอย่ามาโกงราคากันอย่ามาหักคอกันนะครับเพราะมันเป็นความเจริญรุ่งเรืองอ่ะเพราะมันเป็นความ หัวใจอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าคนเลี้ยงชวนชมอ่ะไม่ได้คนแบบ ยากจนข้นแค้นหรอกคนเลี้ยงชวนชมอ่ะมีเงินทุกคนมีตังค์พอจะมีกินมีใช้กันทุกคนบางคนร่ำรวยมีเงินเป็นร้อยๆล้านกับไอ้ตัง500 1,000อ่ะอย่าหักคออย่าอะไรกันนะถ้าค่าส่งมันแพงมันเกินเนี่ยก็ขอบางโตเพิ่มสักหน่อยค่าส่งมันเหลือบางโตโอนคืนนะแต่บางโตขอก่อน500แล้วขอค่าต้นไม้นี่ 6,000 นะครับมันเป็นไม้เก่าแก่ได้อายุใครจะรับใครจะอะไรบอกมาเลยมีหนึ่งโอ้ยมีหลายต้นมี1 2 3 4 5 6 7 8 9ที่อยู่กับพื้นตอนนี้มี9ต้นนะ มาเลือกดูได้หรือใครชอบให้บางโตเลือกให้ก็เลือกได้ก็บอกได้นะครับหรือใครจะมาดูเนี่ยแต่อันนี้ไม่ขายนะอันนี้บางโตไม่ขายบางโตจะเก็บไว้ทำนะครับก็ซื้อมาหลายตังค์อยู่อ่ะก็ต้องยอมรับว่าซื้อมาแพงแหละถ้าใครรู้ราคาก็จะบอกว่าโอ้โหบางโตแม่งกล้าซื้ออย่างนี้เลยเหรอแล้วไม้มานี่คือไม้เขาไม่ได้ดูแลไม้เขาเลี้ยงปล่อยมายืนปล่อยยังไม่ได้ทำราก บางโตก็ซื้อมาเพราะบางโตมองดูแล้วว่าไม้ที่ระดับ พูดง่ายๆพวกเนี้ย เขาเป็นคนระดับประกวดงานถ้วยพระราชทานอ่ะสนามเล็กเขาไม่ลงอ่ะ เท่านั้นเองนะครับแล้วเขาเลี้ยงไม้ระดับเนี้ยแล้วทำไมเราจะเอามันไม่ได้นี่ไม้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ดูแลเลยเขาปล่อยจะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไร ก็เอาดิเขาขายให้อ่ะเขาขายให้เราก็เอาดิเพราะว่าเขาอุตส่าห์เปิดบ้านรับเราแล้วอ่ะแล้วเขาแค่พูดลอยๆขึ้นมาเราก็เอาดิเราเป็นเด็กอ่ะเราเป็นเล็กกว่าแล้วเราไปด้วยความน้อมน้อมถ่อมตนอ่ะเขาก็อยากขายให้เขาก็ขาย เราจะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรเขาบอกให้ดูให้ดีก่อนเลยเราก็บอกเราไม่ดูเราถ้าหากคุณน้าให้ก็เอาเลยก็ถอนเลยนะครับเนี่ย นี่ใครจะเอาเนี่ยหน้าวังนะเพชรหน้าวังแท้ๆนะแท้ๆเลยเนี่ยนะครับแท้ๆดั้งเดิมจากต้นกำเนิดเลยนะครับไม่มีผสมอะไรเลยนะครับไม่ได้เอาไปใส่ไอ้ตรงนั้นตรงนี้มาตั้งชื่อใหม่ไม่ใช่บางโตเลี้ยงไม้แบบนี้บางโตเลี้ยงไม้ดั้งเดิมโบราณไม้เก่าไม้เก่าไม้ดีไม้สวยไม้งามไม้ไม่อัดปุ๋ยไม้ไม่เขียวปิดๆไม้มีอายุ นะครับแล้วก็ไปปลูกเลี้ยงนี่โอ้โหอลังการงานสร้างเลยใครไปตั้งหน้าบ้านนี่เพชรหน้าวังอ่ะคิดเอาแล้วกันนะครับเนี่ย ใหญ่ๆขนาดนี้ไปขึ้นกระถางเมตรไปขึ้นกระถางเมตรใครที่พอจะมีที่มีทางขึ้นกระถางเมตรขึ้นกระถาง80บางโตว่ามันเบียดไปเห็นไหมบางโตว่ามันเบียดไปแต่ว่าที่บางโตต้องใส่เพราะว่า บางโตมีที่น้อยที่มันเล็กนะก็ต้องเบียดเนี่ยดูเด็สมมุติใส่เมตรนะ ใส่ปึ้งเนี่ยถนนเนี่ยทางเดินเนี่ยใส่เมตรปึ้งเนี่ย แทบจะไม่เหลือทางเดินเลยนะครับเนี่ยใส่เมตรปึ้งเนี่ยสมมติอันนี้เป็นเมตรอีกอันหนึ่งก็ไม่ต้องเดินกันเลยเนี่ยที่บางโตแบบข้างบนข้างนอกเป็นเมตรข้างหลังข้างล่างเป็น80เพราะว่าบางโตจะได้เหลือช่องเดินนะมันเมตรกับเมตรนี่ไม่เหลือทางเดินเลยทีนี้จะเดินยังไงอ่ะ บางโตก็ต้องประมาณนี้เพราะที่บางโตมีแค่นี้เองที่บางโตเขาให้เช่าแค่นี้ตอนแรกมีข้างหลังด้วยค่าใช้จ่ายมันแพงเกินไปบางโตสู้ไม่ไหวนะครับเนี่ยดูเนี่ย นี่อายุ20กว่าปีเนี่ยเผลอๆเนี่ยเก่าแก่กว่านั้นอีกนะครับ เขาบอกแค่ว่าประมาณ20ปีต้นนี้ นี่เขาเลี้ยงปล่อยๆ ก็น้องชายก็ตัดแต่งทำทรงทำอะไรใหม่ อยู่ในกระถางเมตรเนี่ย ใครจะเอาต้นเนี่ยบางโตขอ30,000นะครับมันใหญ่มากมันเต็มเมตรอันนี้รากเกินหมดเลยนะตัดจริงๆจริงๆเนี่ยมันอยู่ในกระถางเมตร20นะอันเนี้ย คือถังเมตร20คือเต็มๆแล้วบางโตก็ออกมาแล้วก็น้องชายตัดรากออกหมดเลยนะครับตัดรากเหลือให้ติดขอบ นะครับนี่ เนี่ยรากมันลงมาเนี่ยเห็นป่ะตัดออกเนี่ยเห็นป่ะรากวิ่งมาไกลนะครับรากเยอะ นะครับตัดออกหมดเลยนะครับเนี่ยดูดิ เนี่ยดู เนี่ยติดขอบหมดเลยนะครับรากไกลรากไกลนะครับตัดออกแล้วทำใหม่ นะครับเพราะว่าเรามาอยู่ในสถานที่แบบนี้ที่มันน้อยเราก็ต้องบีบเหมือนเราบีบไม้ลงอ่ะใส่กระถางเล็กลงนะครับให้มันกระชับมากขึ้น นะครับก็ยอมรับว่า ก็เหนื่อยแต่ว่าเราภาคภูมิใจที่เราได้เลี้ยงต้นไม้ที่เป็น original version คือดั้งเดิมแรกเริ่มที่มาจากซาอุ มาจากหน้าวังของกษัตริย์ฟาฮัดของซาอุทรงมันเป็นยังไงเรามาเลี้ยงก็ทรงเป็นอย่างนั้นเนี่ย ดูนะหน้าเมตรเต็มนะต้องตัดนะเมตรเต็มต้องตัดเนี่ย นี่ใหญ่มากพวกนี้ใหญ่มากพวกนี้มันโตจะขาย 3-4 หมื่นนู่นแหละเพราะว่าไม้มันโอ้โหใหญ่สวยแล้วก็โอ้โหดั้งเดิมโบราณอ่ะอายุก็20กว่าปีอ่ะนะพูดกันตรงๆนี่ นะครับก็มีอันนั้นแหละบางโตเล็กกว่าหน่อยนะครับใส่กระถาง80แน่นๆอย่างนั้นอ่ะหรือกระถางเมตรอ่ะ บางโตขายปล่อยเลยบางโตขายปล่อยเลยเพราะว่าอยู่อย่างเงี้ยมันก็กองอยู่เงี้ยอีกนานเลยอีกเป็นเดือนน่ะบางโตก็สงสารบางโตไม่รู้จะไปขึ้นที่ไหนบางโตไปหาซื้อกระถางก็จะเอาแบบพี่แหลมมันไม่ได้กระถางมันเราก็ต้องยอมรับว่าพี่แหลมเขาฝีมือดีจริงๆเขาเฉพาะส่งให้สวนนงนุชเขาก็ไม่ทำไม่ทันแต่ว่าเขาปันมาทำให้บางโตเพราะว่า หัวจิตหัวใจกันอ่ะเขาเห็นเราเป็นเด็ก เขาเห็นเรามุ่งมั่นทำจริงอ่ะเขาก็เลยเนี่ยปุ๋ยเป๋ยเขาก็เอามาส่งให้ขับรถมาส่งบอกบังไม่ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวมาอยากมาหาอยากมานั่งคุย ก็มานะครับ คนใหญ่ระดับประเทศระดับนักปั้นกระถางมือระดับประเทศอ่ะ มือระดับต้นๆอ่ะลดตัวลงมาแบบ ให้การช่วยเหลือเขาช่วยเหลือบางโตนะถ้าอย่างเนี้ยถ้าเขาไม่ทำให้ไม่มีทางหรอกที่จะทำให้เพราะว่าเฉพาะสวนนงนุชก็ออเดอร์เขาอะทั้งปีอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาปันมา แล้วก็ที่บางสั่งที่บางโตสั่งนี่ไม่ใช่ว่าเขาทำส่งทั่วไปไม่ใช่บางโตสั่งต่างหากคือกระถางบัวกีบบัวก้นลึก80ซึ่งเขาไม่ได้ทำขายทั่วไปถ้ากระถางแบนน่ะกระถาง80แบนทั่วไปอ่ะมีช่องกระจกน่ะเขาทำทั่วไปทำง่าย แต่อันเนี้ยคือเป็นกระถางที่บางโตสั่งต่างหากเพราะว่าบางโตต้องการคือเราจะไม่เอาด้านกว้างอ่ะเพราะว่าสถานที่เราน้อยเราก็ต้องเอาด้านลึกด้านลึกคือให้ไม้มันมีที่ให้รากวิ่งได้แต่ก็ไม่แออัดคือให้เขามีที่ให้หากินเยอะขึ้นถ้าเอาด้านกว้างเมตรเดียวก็แน่นแน่นร้านไปหมดแล้วนะครับก็ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสั่งทำต่างหากแล้วสั่งทำเนี่ยเขาคิดราคาแบบเหมา100ใบ200ใบคิดราคาเท่าสวนนงนุช ให้บางโตเลยนะจริงๆใบหนึ่งมันตก 1,500 กระถางพวกเนี้ยแต่นี่ก็คือเขาบอกเขาให้เลยเพราะว่าเห็นว่าบางโตเป็นน้อง เพราะ บางโตเนี่ยรุ่นน้องเขาหลายปีมากเลยนะครับก็คือเขาระดับงานประกวดระดับประเทศระดับคนรู้จักระดับประเทศใครต่อใครระดับสสอะไรรู้จักระดับเขาอย่างนั้นนะแต่เขาลดตัวมาช่วยบางโตเพราะว่าบางโตตั้งใจจริงนะครับก็อันนี้ก็ไม่ได้ยกยอปอปั้นตัวเองนะอันนี้คือเขาให้การช่วยเหลือบางโตมาก็คือเนี่ยก็พูดได้เต็มปากเลยเนี่ยกระถางบัว80อย่างเงี้ย ถ้าใครพอจะรู้จักพี่แหลมอ่ะถามเขาได้เลยว่าเขาทำไหมเขาไม่รับทำเขาทำแต่ต้องรอนะ 2-3 เดือนนะเพราะงานเขาเยอะงานเขาส่งสวนนงนุชก็ไม่ทันแล้วนะครับเนี่ยดูงานเขาละเอียดมากคมนะครับแล้วก็มีเทคนิคการทำที่หล่นลงไปก็ไม่แตก อันนี้เราพูดกันตรงๆเนี่ยแล้วก็ทำแล้วก็เนี่ยทำให้บางโตนะครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย80อย่างเงี้ย80ธรรมดาอย่างเงี้ยทำไม่นานแป๊บเดียวแต่บางโตสั่งชุดใหม่เนี่ยคืออย่างนี้หมดเลยเพราะว่าเราจำกัดให้เขาอยู่แค่80แต่เราเพิ่มพื้นที่ให้เขาทำมาหากินด้านลึก ไม่งั้นเนี่ยเราใส่กระพอเราใส่กระถางตื้นอย่างนี้ใช่ไหมใส่กระถางตื้นอย่างเงี้ย80เนี่ยไม่เกิน2 เดือนอ่ะเผลอๆไม่ทันใส่เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เต็มแล้วเนี่ยพอมันเต็มแล้วกระถางมันบางอ่ะมันจะหากินยังไงไม้ก็ไม่โตไม้ก็กิ่งก้านไม่มาใบก็ไม่ดีดอกก็ไม่ดีนะครับต้องอัดปุ๋ยเหรอบางโตไม่เอาเพราะว่าเขาเลี้ยงที่นู่นอ่ะเขาเลี้ยงใส่กระถางกระโอ่ง บางโตไม่รู้เรียกว่าอะไร กระถางแบบโอ่งอ่ะตัดครึ่งก็เจาะรูอ่ะเพราะนั้นไม้เขาพื้นที่การทำมาหากินเขาดีอ่ะแล้วไม้เขาใส่กระถางเมตรทั้งหมดเลยนะบางโตเอามาย่นลง80 เซนเนี่ย อันเนี้ยบางโตพูดจริงเนี่ยเขาใส่กระถางเมตร20เนี่ยบางโตเอามาย่นลงเนี่ยอย่างข้างหน้าเนี่ยเขาใส่กระถางเมตร20บางโตเอามาย่นลงเหลือเมตรเดียวอันนี้เหมือนกัน เพราะกระถางไม่มีก็ต้องใส่ไปเบียดเบียดไปนะครับแต่บางโตทำด้านลึกให้นะครับเพื่อให้เขาทำมาหากินได้ตัดรากที่เกินออกนะครับก็ทำไม่ยาก นะครับให้รู้จักแบบเข้าใจต้นไม้เท่านั้นเองนะครับเนี่ย 6,000 6,000 ขอค่าส่งนะขอค่าส่งอันนี้คงส่ง EMS ไม่ได้คงต้องส่งนิ่มเอ็กเพรสหรือไม่ก็ต้องส่งโลจิสติกคงจะส่งนิ่มเอ็กเพรสเนี่ยค่าส่งก็เกิน500อ่ะ เกินเท่าไหร่ไม่รู้บางโตเก็บ500ก่อนนะแล้วเกินก็ขอบางโตเพิ่มหน่อยบางโตก็จะบอกอีกทีว่าค่าส่งมันเท่าไหร่บิลมันจะแจ้งออกมา ก็เกินก็ให้บางโตหน่อยเหลือบางโตโอนคืนนะครับเพราะกำไรไม่เยอะเลยอันนี้พูดกันด้วยความสัตย์จริงกำไรไม่เยอะกำไรไม่เยอะกำไรน้อยมากเอากำไร ก็ใครที่วิ่งไปซื้อไม้แถวนั้นก็จะรู้อยู่ว่ามันไซส์เนี่ยมันต้นละเท่าไหร่ ก็คิดเอาแล้วกันนะครับก็รู้ๆกันอยู่อะไซส์เนี่ยมันต้นละเท่าไหร่เนี่ย ใหญ่ๆกระถาง80กระถางเมตรเนี่ย นี่กระถางอันไหนส่วนใหญ่จะอยู่กระถางเมตรเนาะอย่างเงี้ยเขาจะไว้80อย่างเงี้ยเขาถอดมาจากเมตรทั้งนั้นเนี่ย แล้วบางตัวก็เอามาย่นเอา นะก็เนี่ยมี1 2 3 4 5นี่เล็กหน่อย6 7 8 9มี9ต้นนะครับใครจะรับก็ทักทายมาแล้วกันขายต้นละ 6,000 ถ้ารับเหมาทั้งหมดมาคุยกันเลย นะครับเอารถมาใส่เลยนะครับมาคุยกันเลยรับเหมาทั้งหมดมาคุยกัน นะครับมาคุยกันเลยนะครับเพราะว่ากระถางหมด นี่ เนี่ย เหลือใบนี้ บางโตก็ดันไปขายคุณณรงค์ไปแล้วบางโตลืมไปว่าของคุณณรงค์2ใบเนี่ยดีนะเมื่อวานกลับมะพร้าวสับเล็กหมดบางโตก็เลย ยังไม่ได้ขึ้นอีกใบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องถอนต้นเนี้ย ลงแล้วก็เอาดินออกนะครับเพื่อว่าเอาให้คุณณรงค์เพราะว่าคุณณรงค์สั่งกระถางไว้2ใบ บางโตลืมก็ขออภัยจริงๆบางโตลืมนะครับก็ของคุณพี่ณรงค์2ใบนะครับกระถาง80นี่ขายคุณพี่ณรงค์เขาใบละ1,000เองนะปกติมันใบละ1,500นะกระถางพวกเนี้ยนี่คือพี่แหลมเขาขายให้บางโตมาเนี่ยใบละ1,000นะครับราคานี้เลยราคานี้คือซื้อ100ใบถึงจะได้ใบละ1,000น่ะเอาพูดตรงๆนะครับ คือเขาส่งสวนนงนุชเนี่ยเขาสั่งที่เป็น100ใบอ่ะเขาก็ส่งสวนนงนุชใบละ1,000เขาก็ส่งให้บางโตใบละ1,000บางโตซื้อกี่ใบเองนะครับเพราะนั้นก็ขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือให้การแบบ เอ็นดู เพราะว่าไม่งั้นนะไม่มีโอกาสเลยไม่มีโอกาสเขาของพวกนี้เขาซื้อขายกันตามความพอใจไม่ได้ตั้งราคาตามตลาด นะครับถ้าเขาไม่พอใจขายเขาไม่ขายหรอกขอซื้อก็ต้นละหมื่นเขายังไม่ขายเลยคนพวกนี้เขามีตังค์เป็น10 ล้าน20 ล้าน เขาทำอะไรระดับประเทศระดับจังหวัดอ่ะเขาไม่ได้มีตังค์หมื่นไม่ได้ตังค์มีตังค์หมื่นสองหมื่นแบบเราหรอกไม่ได้มีตังค์หมื่นเงินแสนแบบเราหรอกเขามีตังค์ระดับ10 ล้าน20 ล้านจะซื้อไหมล่ะเขาขายราคานี้อย่างเงี้ย เขาไม่ได้มานั่งแบบง้อเราว่าต้องขายไม่ใช่ คนระดับนี้เขาจะแบบ ไม่ง้อใครอ่ะไม่ถูกใจก็ไม่ขายต่อให้ไปขอซื้อเขาต้นละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเขาก็ไม่ขายถ้าเขาไม่ชอบใจ นะครับเพราะฉะนั้นก็คือผู้ใหญ่ให้ความรักความเอ็นดูต่อบางโตบางโตก็ขอบพระคุณเป็นบุญคุณแต่ว่าบางโตปลูกไม่ทันจริงๆกระถางหมดพี่แหลมก็เร่งทำให้ไม่ได้เพราะเขา รถตู้คอนเทนเนอร์เข้ารอที่บ้านพี่แหลมเนี่ย1คันรถตู้คอนเทนเนอร์มีกระถางที่ต้องส่งไซส์เมตรเนี่ย250ใบเพราะนั้นเขาเร่งให้เราไม่ได้เพราะนั้นเขาบอกว่าต้นเดือนหน้านู่น นะครับก็ได้เท่านี้ เพราะนั้นบางโตก็เลยจะปล่อยอยู่อย่างนี้ก็เดี๋ยวรากมันแทงลงดินเดี๋ยวทำยากนะครับก็เนี่ยบางโตขายปล่อยออกไปถูกๆเลย ขอต้นละ 6,000 ก็พูดตรงๆบางโตขอกำไรต้นละพันแหละ บางโตขอกำไรต้นละพันแหละเนี่ย ขอแค่นี้ขอแค่นี้นะครับบางโตขอกำไรต้นละพัน นะครับก็มี1 2มีเล็กด้วยนะแต่บางโตก็ขายราคาเดียวกันเพราะบางโตซื้อมาก็เขาให้ราคานี้มา1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9ต้นใครชอบสนใจก็ทักมานะครับรายต้นก็ต้นละ 6,000 เหมือนกันต้นละ 6,000 ค่าส่ง500ก่อนนะครับ500ก่อนนะครับเกินกว่านั้นบางตัวก็ขอกำไรหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาง่ายๆนี่แหละนะครับขึ้นแล้วสวยมาก อันนี้ไม้ดิบอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับขึ้นแล้วแต่งกิ่งนิดเดียว อันนี้ก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากเนี่ยอะไรที่มันกิ่งมันแห้งๆก็เด็ดออกนะครับเนี่ยดูไม่มีตำแหน่งนี่มันไม้ตำแหน่งทั้งนั้นเนี่ยดูดิแตกตำแหน่งเนี่ยดูดิดูหน้าไม้ดิ แตกตำแหน่งทั้งนั้นเอาฝั่งไหนเป็นหน้าไม้วะอ๋อนี่หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้นี่ ไม้เขาจะมีหน้าไม้ทุกต้นนะเขาจะบอกเลยหน้าไม้อยู่ไหนอ๋อนี่หน้าไม้อยู่นี่นี่ นี่ กระถางเมตรนี่หน้าไม้อยู่นี่นะต้นไม้เขาจะมีหน้าไม้เขาจะบอกเลยต้นไหนพอเราไม่รู้เขาก็ถามว่าตรงเราก็ต้องถามเขาเลยว่าตรงไหนหน้าไม้โตจำไม่ได้ทุกต้นหรอกนี่อันนี้หน้าไม้นี่เห็นไหม นี่เขาจะเป็นอย่างนี้ไม้เขาจะมีหน้าไม้หลังไม้มีเมนตรง นี่มีเมนตรงนี่เห็นไหมเมนตรงมีเมนไม้เขาจะมีเมนไม้โบราณจะมีเมนขึ้นเมนตรงพุ่มกลมสวยเขาจะแตกแต่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยครับบางโตก็นำเสนอนี้แหละเนี่ย บางโตทำให้เต็มเลยนะครับแต่ว่ากระถางหมดบางโตจะไปซื้อกระถางทั่วไปก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็ซื้อมาก็แตกร้าวนะครับเนี่ยก็เคยไปซื้อแหละเนี่ยก็เห็นกันอยู่เนี่ยซื้อมา อยู่ไหนอ่ะน่ะซื้อมาน่ะร้าวหมดแล้วแล้วก็มันสึกข้างในนะครับมันเป็นทรายหลุดออกมาหมดเลยข้างในนี่บางเลยบางจ่อยเลยนะครับเนี่ยร้าวใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ กระถางใบหนึ่งมันก็ต้องอยู่กับเรานานหน่อยให้มันคุ้มราคาหน่อยเพราะนั้นเราก็ต้องเลือกแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่แหลมดอนตูมนักทำกระถางระดับประเทศระดับถ้วยพระราชทานทำให้ส่งโอ้ยดีกรีเขาใหญ่โตมโหระทึกอ่ะยาวไล่ยาวก็มาให้การช่วยเหลือ รับสั่งแต่ว่านานหน่อยสั่งทำรับสั่งทำให้บางโตคือกระถางบัวก้นลึก แล้วก็80ด้วยนะบัวก้นลึกเขาจะมีแต่เมตร <laughs> เขาทำให้บางโตขอ80เพราะว่าอะไรหนึ่งราคาถูกลงหน่อยและสองคือมันกระชับหน่อยเขาก็อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ทำให้อ่ะเขาบอกทำให้แต่รอหน่อยนะเพราะว่ามันต้องย่นสเกลลงมาจากเมตรเขามีแต่บัวเมตร80เขาจะเป็นหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมแล้วก็เป็นกระถางบางเขามีแต่บัวเมตร แต่บางโตบอกว่าพี่แหลมครับขอบัว80ได้ไหมเขาก็เงียบไปแป๊บนึงเขาบอกว่า แม่มันก็ต้องลดสเกลทำถามว่าพี่แหลมทำได้ไหมโอ้ยทำได้ บางสั่งมาแต่รอหน่อยนะมันทำได้หมดแหละแต่ต้องรอหน่อยเพราะนั้นเราก็ได้อย่างเงี้ยมาล็อตแรกนี่มา10ใบมา12ใบหมดแล้วขึ้นไม้ไม่พอนี่ยังเหลือไม่พอแล้วก็มากระถางเมตรอีก10ใบก็ไม่พอนี่ขึ้นไม้เนี่ยไม่พอแล้วนะครับ ก็เนี่ยก็สั่งรอบใหม่20ใบบัว ครับก็ขึ้นไม้ไม่พอแน่เพราะไม้รอขึ้นอีกเยอะ นะครับก็มีอันนี้นะครับนี่สวยๆเลย นะครับถามว่า ถ้าลูกค้าโอเคไหมล่ะถ้าลูกค้าโอเคก็เอาไปทำต่อแต่บางโตรับประกันไม้ทุกต้นได้อายุเกิน10ปี15ปี20ปีทั้งนั้นนะครับไม้ทุกต้นเนื้อ เก๋าแข็งแรงใหญ่สวยแล้วก็ไม่ได้อัดปุ๋ยเนื้อหนาแข็งแรงเก๋า เป็นนักมวยก็นักมวยระดับ โอ้โหระดับแบบขึ้นชกเวทีใหญ่ๆเลยเนี่ยนะครับก็เก๋าหนักหนาแล้วก็เลี้ยงง่ายใหญ่ วางหน้าบ้านท่านเลยครับเพชรหน้าวัง นะครับหน้าบ้านท่านเปรียบเสมือนวัง นะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกัน ความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับก็ อย่ากตัญญูกตัญญูรู้คุณคนเข้าไว้ครับจะเจริญนะครับแล้วก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามใน YouTube ใน LINE ในเฟซให้บางโตหน่อยนะครับ บางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นแล้วก็